ครับเนี่ยโอ้โหสวยๆครับคอมๆครับ ผมเจอแล้วครับ หลังจากเพื่อนโลกเจอมาครับ ตอนนี้ผมก็ได้เจอแล้วครับ โอ้นี่ของผมเป็นดอกสวยนะครับโอ้โห เนี่ยเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราพี่นายวันนี้พี่นายไม่ต้องทำแล้วพี่นายวิ่งไล่ตามเลยครับ
เออนี่ก็มาขุด
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ พบกับผมนะครับ โบ้นะครับ ออกล่าทำกินนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะ มาหาเห็ดโคนครับ เนื่องจากฝนตกมาหลายวันแล้วแล้วก็อากาศเริ่มอบแล้วครับ หลังจากฝนหยุดไปครับ ตอนนี้ก็ยัง ตกปล่อยๆเล็กน้อยนะครับ แล้วเขามาหาในป่าไผ่ครับ แล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนโล่งครับ ตะโกนไปจากด้านบนนะว่าเจอเห็ดแล้ว เลยจะขึ้นไปดูว่าเป็น เห็ดอะไรนะครับ แต่คนในหมู่บ้านบอกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นพวกเห็ดกระจายนะครับ หรือมันออก ทีก็สองสามดอกสองสามดอกครับ ไม่ใช่เห็ดหมู่ที่จะขึ้นเป็นกระจุกกระจุกใหญ่ๆครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับ ว่าเป็นเห็ดอะไรครับ นี่ครับ เราได้ขึ้นมา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ว่าใช่เห็ดโคนหรือเปล่านะครับ นี่ครับตอนนี้มากัน3 คนนะครับ มีหลง แล้วก็พี่นานอีกคนหนึ่งนะครับ โอ้โหเพื่อนๆครับดอกสวยเลยครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ กำลังแบบล้มเลยครับ หรือกำลังกลางล้มเลยครับ โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆครับ โอ้ดอกอย่างสวยครับอย่างงามครับ โอ้นี่ครับ ยังมีตรงนี้นะครับ นี่ครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ครับถ้าที่ชอบหาเห็ดโคนครับ ชอบหากินแบบวิถีบ้านๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโบออกล่าทำกินด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวคุณเห็ดกันแป๊บนึงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะวันที่26ครับวันอาทิตย์นะครับ เดือน5ใช่ไหมพี่นันเดือน5นะเดี๋ยวเขาหาว่า หลอกครับว่าเอาเห็ดรูปเก่าคลิปเก่ามาลงอีกครับ ไปครับเดี๋ยวไปหากันต่อเลยนะครับนี่ครับพื้นลงว่าเจอแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับเห็ดกระจายจะเป็นยังไงครับ จะหาค่อนข้างสนุกครับจะเจอเรื่อยๆครับไม่เหมือนกับเห็ดหมูครับ ได้ติด โอ้โหเพิ่งยังไม่ได้ขึ้นข่าวเลยขาเคออ่อนแล้ว นี่ครับ นี่ครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ของเห็ดกระจายครับ จะเจอได้สนุกเรื่อยๆครับ มีให้ลุ้นมีให้หามีให้ถอนเรื่อยๆครับ ครับเนี่ยโอ้โหสวยๆครับคอมๆครับผมเจอแล้วครับ หลังจากเพื่อนโลกเจอมาครับตอนนี้ผมก็ได้เจอแล้วครับ โอ้นี่ของผมเป็นดอกสวยนะครับโอ้โห เนี่ยเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราพี่นายวันนี้พี่นายไม่ต้องทำแล้วพี่นายวิ่งไล่ตามเลยครับ โหนี่ครับ โอ้โห ดอกยังงามเลยครับเพื่อนๆ
อ๋อที่คุณนั้น
เนี่ย ฮะ
อ๋อจิบไป
นี่ครับโอ้ยเพื่อนลงเจอข้างในนะครับเดี๋ยวรอพี่นายขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ
โอ้
คืนนี้
มันแน่
มีสองทั้งคืนครับ ครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างอีกครับโอ้ย ฮะ สองดอกนะครับ อ๋อนี่ครับสองดอกครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกครับเห็ดกระจายครับมีให้ลุ้นมีให้ตื่นเต้นได้ตลอดครับ ดอกสองดอกดอกสองดอกครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับเดี๋ยวก็เต็มถุงครับ
มันเพิ่งจะบานนะ
นี่ครับอันนี้เพิ่งจะเข้ามาไปได้ก็ เนี่ยครับนะใกล้โลแล้วครับ เดี๋ยวไปดูแล้วกันต่อเลยครับ เพื่อนๆครับ หมูใหญ่ด้วยครับ หมูใหญ่ครับสองดอกสามดอกมันโอ้โหนี่ อันนี้มันเริ่มรวยแล้วครับ โอ้ ดอกเยอะ น่าเสียดายครับ มันอันนี้แล้วมันรวยแล้วโอ้โห น่าเสียดายฮะ ไม่ครับ แล้ว ใช้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราเดินกันต่อครับ ครับ คุณหลงเจออีกครับ สองดอกครับ ดอกสวย ไม่เหมือนดอกของผมเมื่อกี้ครับสามดอกครับ โรยราไปแล้วครับนี่ครับ กำลังจะขาวจั๊วขาวจั๊วเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวมีต่อข้างล่างอีกครับ ข้างล่างนี่ดอก โอ้ นี่มี คอมแล้วก็นี่ครับเพื่อนๆครับ ตรงๆนะครับนี่ครับ อันนี้เราจะเสียงดังไม่ได้ครับเดี๋ยวเห็ดจะตกใจเราก็มันจะบานนะครับเราพูดเสียงดังครับเราพูดเสียงค่อยๆครับ เดี๋ยวทำการขุดกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เจอครับ หลังจากเดินมา พักใหญ่ครับเดินแยกมาจากพวกเพื่อนหลงแล้วก็พี่นานครับ ลุง เจอเปล่า เจอ นี่ครับ ฮะ เดี๋ยวมันก็เดินมาเรื่อยนี่แหละ นี่ครับดอกสวยแล้วเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็ต้องรีบขุดเลยครับเราก็รีบเดินครับเวลาหาเริ่มเหลือน้อยครับตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วครับ นี่ครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำการขุดให้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าใช้เห็ดหรือครับหลังจากขุดเส้นเมื่อกี้ครับ เดินมาข้างหน้าคล้ายๆเหมือนจะเป็นเห็ดครับ เดินมาดูกันครับ โอ้ใช่ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ โอ้ เนื้อสวยเลยครับ โอ้แล้วก็หยุดนู้นเลยครับนู้นนะเพื่อนๆเห็นป่ะนู้นขาวๆนู้นแหละนู่นนู่นนู่นนั่นนะ วู้ เจอเนี่ยเจอเรื่อยๆเลยทางเนี้ย นี่ครับเพื่อนๆเห็ดครับ นี่ ดอกงามๆเลยครับ มาดูดอก มันขึ้นตรง รากไม้ครับ ดอกใหญ่เลยครับ สวยเลยครับ โอ้โห งามๆเลยครับ ครับผมเจอข้างบนนู่นอีกแล้ว ตอนนี้พี่นานกับพื้นหลงก็ตามเรามาใกล้ถึงแล้วครับ ดอกยังสวยงามๆแข็งแรงเลยครับ เนี่ย อ๋อ เพื่อนเจอว่าตรงนั้นขาวๆนะ แต่ไม่รู้ใช้เห็ดหรือเปล่าครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันครับ มันขาวจั่วเลยครับ ขาวแบบ สว่างแบบโอโมมากเลยครับ ยุงก็เริ่มเยอะครับ เป็นเห็ดครับแต่ไม่รู้เห็ดอะไรครับ โอ้ถึงว่าดิ มันขาวผิดปกติครับ เนี่ยเพื่อนๆครับ ขาวโอโมมากเลย เอ้ย เราก็เลยเดินขึ้นมาเหนื่อยฟรีครับ ดูกันต่อดีกว่าครับ เนี่ยเพื่อนๆครับ เจอแล้วครับ กระจุกนี้หลายดอกอยู่ครับ อันนี้ เนี่ยเพื่อนๆครับ ขึ้น กระจกใหญ่ไอ้กระจกนี้ก็2 4 6 7 8แล้วก็มีฝั่งนี้ครับ โอ้ ดอกนี้ขาบเบลเลอร์เลยเพื่อนๆ นี่ครับ ดอกเบลเลอร์เลยครับเพื่อนๆครับ ขุดเห็ดแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆครับ เพื่อนลงกับพี่นันเดินตามต้นมาเดินตามต้นผมมาแล้วก็เจออีกครับ เพราะเมื่อกี้ผมเดินขึ้นมาผมก็เดินขึ้นมาครับแต่ผมไม่เจอครับหรือผมไม่ได้สังเกตหรือ มันตูมหรือมันยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอ้ ไม่รู้ครับ ถึงว่าผมไม่ได้เจอครับ เพราะผมไม่ได้เดินมาทางนี้ครับผมเลยไม่เจอครับเพราะมันเดินมาเจอสาร ข้าวด้วยครับ <laughs> แล้วนี่ครับโอ้โหตรงนี้ดอกสวยเลยครับโอ้ โหนี่ครับเพื่อนๆครับ ยังงามเลยครับ เดี๋ยวให้พี่นันขุดเห็ดเลยครับ
เออนี่ก็มาขุด
โอ้น้ำไม่หกด้วยนะหนูดิ
ทำไม
หกเกือบหมดแล้วไม่น่ากินไม่น่าแทงไว้ท่านี้ไม่หกด้วยนะ
<laughs> เหรอ นี่ปิดไม่แน่นะ ตอนนี้กำลังขุดหินนะครับ
กระเป๋าผมในคนน่ะไฟฉาย3ลูกเต่าอีกตัวหนึ่งเลย สะพาย เก็บเต่ามาให้กูอีกตัวหนึ่ง
คนนะ ดอกเล็กจังวะ
พ่อแม่ลูกนะ เพื่อนครับอันนี้ ไอ้ตรงนี้ขึ้น กลางทางแล้วอีก3ดอกครับ นี่ครับ3ดอกสวยๆแล้วครับ อันนี้โอ้ยจะถอนก็ถอนไม่ได้ครับ ต้องใช้ติ๊กคู่ดีครับ นี่ครับยังงามเลยครับ กับสถานที่ครับ ตอนนี้คุณหลงก็เจอแล้วครับ โอ้ นี่ครับพุ่นลงเดินเลยไปพุ่นลงก็ไม่เจอเหมือนครับ โอ้คอมไปผมก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับ เนี่ยอันนี้เนี่ยดูครับโอ้โห เปิดปั๊บหัวรูปปุ๊บโอ้โหแต่วันนี้ไม่พุ่นลงไม่เจอ <laughs> เปิดปั๊บหัวรูปปุ๊บเลยอะ แต่ครับต้มได้ครับ เดี๋ยวไปดูพุ่นลงครับ ว่าเพื่อนลงเจอ หัวหลุดอย่างที่เราเจอหรือเปล่า แถวนี้ก็ค่อนข้างจะรกนะครับเดินก็น่าจะลำบากต้องมุดครับโอ้ย เนี่ย นะครับ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวพี่นาจะมาขุดแล้ว โอ้ นี่ครับเราก็ตรงคุณพี่นายก็มีครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูแล้วพี่นายขุดแล้วครับ อันนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะขุดแล้ว นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมาดูพี่นันขุดต่อครับ
พี่นัทไหนพี่นัทพูดดู
ขุดละมือนี่เอ้า
โอ้
ใต้ชิดกินนะ
มี สัตว์ประหลาดมันจิกกินไปครับ ต่อ
ห้าดอก
สมัยเห็ดกระจายต้องมาหาช่วงมันบานนี่แหละครับพอตุ่มๆหาไม่เจอมันกระจายแล้วก็หายากครับ
ยังไม่เห็นนะ
เวลามันดันใบไม้มันก็จะดันมองไม่ค่อยรู้เรื่องครับถ้ามันขึ้นเป็นหมู่ช่วงเห็ดหมู่จะมองรู้เรื่องครับ
ข้างไหน
ไปครับเดี๋ยวเราไป
เข้ามา
ลุยกันต่อครับ